สวัสดีครับ เดี๋ยวโจ วันโจระวัง วันนี้เรานี่ เรามาลงตะข่ายไว้
ช่วยด้วย
เพื่อจับปลา
อุ้ยลึกนะเนี่ย
ช่วยช่วยด้วยช่วยด้วย อุ้ยติด
อุ้ย
โอ้ย
เห็น
เอาเอา
เจ็บเจ็บ
เอา
ปล่อยปล่อยเลยปล่อยปล่อยปล่อย
ระวังระวังระวัง ดึงขึ้นมา นี่เห็นไหมปลาซิวเต็มเลยเห็นไหม
อุ้ย อือหือ
ตายหมดเลยมันโดนน้ำนี่ไง
อืม
ช่วยด้วย
ได้แล้วห่อหมก
อันนี้เขาเรียกอะไรนะดักดัก
ปัน ดักตะข่ายนี่
ลูกคอกเหรอลูกคอกเหรอ
ใช่ ปลาซิว เยอะเลยอ่ะ
อืม
เอาละวันนี้ได้ละหมกนึง เนี่ยเห็นนะ นี่ลูกปลาหมอ อืม นี่ได้หมดนะ
แล้วเราไปเอาตรงไหนโอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาในนู้นกู้เอาในนู้นต่อ
ลงไปก่อนแล้วนะ
น้ำท่วมน้ำท่วม
เดี๋ยวโจโจเดี๋ยวเดี๋ยวมันพัง เดี๋ยวพังแล้วไม่ได้ปลาเลยนะ
ช่วยด้วย
เอากล้วยมากั้นก็ไม่ได้แล้วนี่
อืม
น้ำเต็มขาแล้วอ่ะ
ใส่มาสักสูงนึงเนี่ยมันมีแต่ลูกไอปลา เหมือนไอปลาไออะไรนะเขาเรียกอะไร
ปลา
มัน
ปลาซิว
ซิวไหมเนี่ย
ไม่มันเหมือนปลาเขาเรียกอะไรนะ ปลา
ปลาช่อนอเมซอน
ปลากัดอ่ะ มันต้องออกอย่างนี้ หัวมันโผล่ ได้ ปลาซิวได้อยู่เนี่ย โอ้เราไม่เน้นปลาใหญ่
เนี่ยเต็มเลย
นะเดี๋ยวลงไปเอา เราไม่เน้นปลาใหญ่
อือเอาข้าวออกรวงแล้วเหรอ
ครับ ตั้งท้องแล้ว ได้หอยด้วยหอยไม่เอาปล่อย
ไหวแล้วขอลงเหอะคัน
หอยปล่อยไปโจโจอย่าลงไป
ชิบหายแล้วเหยียบ
อู้ มันลอยเนี่ย
อืมมันลอยขึ้นมาเนี่ย
น้ำท่วมน้ำท่วม
กู้เลยไหมกู้เลย
โอ้ยตัว
เนี่ยไม่ยกขึ้นเหรอ
ไหน
ไหนแล้วแล้วไปเอาตรงไหนอะ
ใจเย็นๆนี่แหละไอ้ท้ายมันน่ะ ไอ้ท้าย
โอ้
เต็มเลยเหรอ
ปลาซิวแต่ว่ามันตัวไม่ใหญ่ไง
ใหญ่
ไหน โจขึ้นมาโจโจโจ
มันลึกใช่ไหมเนี่ย มันลึกไหมเนี่ย
ลึกอยู่ ลึกอยู่แต่ตรงนี้ไม่ลึกแต่ตรงที่ยืนน่ะ
โอ้ยเหยียบตีน
โอ้ลึกอยู่นะเนี่ย
อืมเดี๋ยวนะโจ อืม กว่าจะได้กิน เนี่ยมันส่วนมากมันเป็นปลาเหมือนอะไรไม่รู้
ปลาซิวไหม
อืมตัวเล็ก
เฮ้ยอันนี้ปลาอะไรอ่ะปลานิลแน่เลยอ่ะ
ๆไหน เดี๋ยวเดี๋ยวนะ ปลานี่ปลาปลาหมอ อืมครับ การหา
จะได้สักห่อไหมเนี่ยวันเนี้ย
การหากิน แบบวิถีชาวบ้าน
เอาหายไปไหนหมดแล้ว
อ่ะเดี๋ยวเราไม่เดี๋ยวเราจะนี่นะ เนี่ยมันอยู่นี่หมดเลยเนี่ยเห็นไหม เป็นตลิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเอาคู่นี้มันมา ไม่ใช่ไว้ว่ายสวนน้ำออกหมดแล้วเหรอ โอ้เยอะอยู่
อือหือ
โจยกยกยกขึ้นนี่หน่อยโจยกยกตะข่ายฝั่งนี้ฝั่งนี้ ยกขึ้น
หัวจุ่มกันเลยนะ
โอ้ มีปูด้วย
โอ้โห
เดี๋ยวก็จะพักออก เดี๋ยวนะ ยกหน่อย ยกอีกหน่อยเห็นไหม อ๋อ อ๋อ อืม โจยกขึ้นหน่อยนะ หน่อยนะ คู่ไปเรื่อยๆ โอ้ ยกขึ้นสูงๆเลยให้มันเลยน้ำให้มันเลยน้ำ
มีกุ้งด้วยนะเนี่ย
ยกให้มันเลยน้ำอืมจะได้อันนี้เลยน้ำเลยน้ำ
นี่นี่มันลอยอยู่เนี่ยกอดกันอยู่เนี่ย
อืม
สามสี่ตัวเนี่ย ฝั่งเนี้ย
กุ้ง กุ้งสองจานอ่ะ
เนี่ยเอาตะข่ายมาคล้องสี่โจเนี่ย
แล้วอะ
สามสี่ห้าตัวเนี่ย
นี่ไงเต็มเลยเนี่ย อยู่ข้างหลังนี่
ต้องยกขึ้น
นะ ไอ้ตะแกรงเราไปไหนวะ
นี่ไงโจด้านหลังด้านหลังโจ
ไอ้โจจะไปไหนเอา โบราณก็ถือก็ไม่ให้ข้าม จริงเหรอเออ
นี่นี่เนี่ยเนี่ยสามสี่ตัวลอยตรงเนี้ยพี่ดูดิ มันจะจับได้ยังไงจับปลากับน้ำ
หนีออกหมดแล้ว
อืม
ก็โจไปปีนมันไงมันเตี้ยมันก็ออก
อ่ะได้สัก
ได้อยู่
ห่อหนึ่งก็โอเคแล้ว
พอนึงได้อยู่นี่นี่นี่เห็นได้ตรง